สวัสดีครับอยู่กับ Cameraman นะครับวันนี้เราจะพามาสุ่มกับอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์มันก็คือนี่เลยครับเดินมาทางนี้เลย เป็นการย่อยตัวละครแล้วก็จะได้ตัวมานะครับอันนี้ผมก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้ว อ้าวผมเดินมาผิดทางนะครับขออภัย <laughs> ไปไปไป มันต้องไปที่ตู้ summon นะครับไปที่ตู้ summon เพื่อย่อยนะครับแม่คนรอดูตู้เต็มเลยเห็นไหม <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร เราจะพาทุกคนมาดู EV กิจกรรมใหม่นะครับ วันนี้ตื่นไวอัปเดตซะเช้าเชียวโอเคกิจกรรมใหม่เข้ามาเลยครับ แล้วเราก็ดูที่กระเป๋านะครับนี่ครับกระเป๋าเราจะกลายเป็นสีดำนะครับเราก็กดที่กระเป๋าเลยครับอันนี้ผมได้ ยอมเสียไป 2,700 เพื่อสุ่มตัวละครมานะครับนี่ครับมันก็จะได้ตัวละครมา ให้เราทำกดที่ตัวละครนะจะมีบางตัวที่ไม่สามารถ ทำการย่อยได้นะครับตัวที่ย่อยไม่ได้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะ เนี่ยอย่างนี้ย่อยได้แต่มันก็จะพอย่อยเสร็จมันก็จะไปที่ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ตัวมาแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ต้องไปไหมไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องให้มันวาร์ปมาไปมาแบบนี้ด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับนี่มันก็ให้วาร์ปไปวาร์ปมาผมนี่สุดเซ็งเลย <laughs> จะยืนสุ่มที่เดิมไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ต้องเดินมาใหม่อีก นี่แล้วก็ต้องกดใหม่ นี่ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นหนวดขาวนะผมสุ่มหนวดขาวมาเลยนะ <laughs> ดูซิจะได้อะไร ได้ฮอกอีกแล้วเฮือ ขออีกเลยไปเรื่อยๆเลยโอเคไปเรื่อยๆมันต้องมีดีสักตัวแล้วนะโอเคผมจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้ผมขาดอยู่น่าจะเป็นตัวหน้าปกอัปเดตนะผมจำชื่อไม่ได้และชื่ออะไรโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการ สุ่มไปเรื่อยๆนี่จุ๊บ ได้ก่อนอีกแล้วไม่เป็นไรไปต่ออย่าหยุด ไปต่อสุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆเลยครับสุ่มเรื่อยๆเลยครับ เราก็ต้องเดินเข้ามาจนกว่าจะเป๋าจะเป็นสีดำนะ ชึบกดไป ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะเหลืออีก2ตัวที่ยังไม่ได้นะ แต่ทำไมมันไม่ออกความเกลือของผมนั้นมันคืออะไรทำไมมันไม่ออก โอเคมา เข้ามาต่อเป๋าดำแล้วกดชึบกด แล้วก็ฮูลิลินเทพฮูลิลินต้องพาตัวดีๆมาให้ผมซะแล้วล่ะ ไม่ดี อย่าไปยอม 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 เป๋าดำกด ชึบต้องมาแล้วคุณลินอีกทีนึง ไม่มา มาแต่ตัวเดิมๆอะครับท่านผู้ชมทำไงดี โอเคเอาใหม่อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ เราไม่เคยยอมแพ้ ความพยายามอยู่ที่ไหนมันต้องมา เราจะดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอเอา เฮือ เมื่อไหร่มันจะมาเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องมีสักวัน โอเคลุยต่อ มันต้องได้แหละ มันต้องมา เป๋าดำแล้วเข้ามากดชึบสุ่ม ต้องมา ผมสุ่มมา60รอบเพื่อมาย่อยยังไงมันก็ต้องมาสักตัวแหละนะ ใช่ไหมทุกคน ยังไงมันก็ต้องมาแหละเพราะว่าเกมน่าจะเห็นความพยายามของพี่ พี่สุ่มตัวละครมา 2,000 ตู้หนวดขาว สุ่มมา60ครั้ง เพื่อจะมาย่อยให้ได้ตัวที่ต้องการ ต้องออกแล้ว ก่อนไม่เอา ไม่เอาก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไป ต้องมายังไงก็ต้องมา ชืบเป๋าดำกดจุ๊บ กดจุ๊บมาแล้วคุณดินขอตัวดีๆ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับดาวหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันน่าจะสุ่มหรือเปล่าย่อย เหมือนกับกิจกรรมนี้เอามาแทนแบบว่าเราสุ่มตัวละครแล้วมีตัวเกลือเยอะๆ เราก็เอามาย่อยเพื่อแลกเอาตัวดีๆดีหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆว่าตัวในนี้ดีหรือเปล่า ดีไหม เนี่ยดูดิ คุณผู้ชมครับ ทำไมความเกลือของผมมัน ทำไมความเกลือมัน ทำไมมันเกลือแบบนี้ล่ะครับ ยัง ผมจะต้องหมดกี่เพชรถึงจะได้ตัวครบ เพชรผมก็มีอยู่แค่ 5,000 มั้งนะ เอาไหม ต้องมาแล้ว ไม่มาคามุยไปก่อน กดปุ๊บขี้เกียจเดินนะดูดิเนี่ย เขาจะให้วาร์ปออกทำไมก็กดยืนสุ่มข้างในนั้นไปเลยใช่ปะ คิดเหมือนกันไหมครับ นะ โอเคเอาใหม่คลิปนี้มันก็จะอยู่แค่นี้นะ ยังไงก็เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับใครดูใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับไม่ว่ากัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวก็ย่อยทิ้งพวกนี้ มันได้ยากแท้หรอบูม่ามาบูม่ามาตู้นี้โอเค มันต้องมา5 ทีแล้วยังไม่ได้อะไรเลย อีเวนต์ใหม่ <laughs> ต้องได้ต้องได้ยังไงก็ต้องได้ ต้องได้ออก ต้องมา ไม่มาทำไมไม่มา เฮ้ยต้องมาสิครับ ต้องมาสิครับ ผมเสียเพชรไปเยอะขนาดนี้ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะเอากดผิดนะครับล้นหมดแล้วเนี่ยโอเคเผื่อจะดวงดี เผื่อจะดวงดีกดวับไปวับมาเผื่อจะดวงดี โอเคกดมากดปึ๊บ กดต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาไหมต้องมาโอเคนะไป มาไหม ทำไม3ดาวได้ตัวนี้หรือว่าเราต้องใช้5ดาว <laughs> นะหนวดขาวผมมีเยอะหนวดขาวมีเยอะเดี๋ยวใช้หนวดขาวเลย โอเคผมก็จะทำการเลื่อนแบบนี้ดีกว่า เนี่ยดูดิโหได้ฮอกมาเต็มเลย ดวง นี่ผมยังอีโวไม่ได้แล้วก็ หนวดขาวนี่เหลืออยู่2ตัวโอเคกดเลยแล้วกัน ก้อนอีกแล้ว หรือว่ามันไม่เกี่ยวกับ5ดาว หรือว่ามันไม่เกี่ยว มันสุ่มใช่ไหม เอานะหนวดขาวนี่ผมได้มีฮอกผมขาวมาแล้ว ฮอกอีกแล้วล้นคลังแล้ว <laughs> นะ พวกตัวจากด่านจะไม่สามารถใช้ได้พวกตัวจากด่านจะไม่สามารถใช้ได้อุ้ยเดกูเยอะเดกูเยอะ เดกูเยอะเนี่ยผมไม่ชอบตรงที่มันให้เดิน <laughs> มันเสียเวลาถ้ากดตรงนั้นย้ำๆเลยแบบคลิปนี้จะสั้นมากไม่ยาวใช่ไหมเดินไปเดินมาเสียเวลามาก บอกเลย เอาวะมันต้องได้แล้วฮอกอีกแล้วเต็มกระเป๋าแล้วครับฮอกเต็มกระเป๋าแล้วครับ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว จ้าเอ๋ ไม่ใช่ ตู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 มา ไม่มา เอา ฟูมา เอาเดี๋ยวผมย่อยตัว <laughs> ย่อยผิด ย่อยตัวเลเวล20ไป ก่อนเดี๋ยวผมขอลองย้ายเซิร์ฟก่อนนะอาจจะอยู่ที่เซิร์ฟ โอเค เฮ้ยต้องมาแล้วล่ะอย่าย้ายเซิร์ฟแรป ต้องมาต้องมาต้องมานะ เฮ้ย ลุย จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าเข้าไป คลิปนี้ก็จะทำรวดเร็วนะไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยอัดเลยลงเลยนะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับชื่อตัวละครอาจจะ นึกไม่ออกพูดไม่ถูกก็ขออภัยไปด้วยนะที่นี้นะครับ โอเคอยากทำรีวิวตัวละครนะแต่ว่าไม่รู้น้องๆจะให้ทำหรือเปล่ายังไงก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ขอสัก5ถ้าถึง100ไลค์ก็จะทำ50ไลค์ก็ทำแล้วล่ะถ้าถึงนะถ้าถึงยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ ใครอยากดูรีวิวคอมเมนต์บอกว่าอยากดูไว้ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวพี่เห็นเยอะๆแล้วพี่อาจจะอยากทำขึ้นมานะโอเคอันนี้จะเป็นการอีเวนต์ใหม่อันนี้ลองย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟตัวเองดูอาจจะมีน้องๆ เห็นพี่ออนไลน์แล้วก็จะเข้ามาแต่ว่าทำไมเข้าเซิร์ฟไม่ได้วะเนี่ย วิเอาไหม จอยเซิร์ฟไม่ได้ <laughs> จอยเซิร์ฟไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ ไป ยังค้างอยู่ <laughs> โอเค ทำไมไม่เข้าเซิร์ฟให้พี่อะทุกคน เราไปเซิร์ฟคนอื่นสิ เกมอีกแล้วเหรอเกมเอาอีกแล้วนะเกม ไป เซิร์ฟเวอร์ wait อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเข้ามาแล้วไป ปึ๊บเข้ามา จังหวะนี้แหละ ต้องมาแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไอตัวที่มันได้มาแล้วมันก็จะไม่สามารถสุ่มได้ ก้อนอีกแล้วครับ เสียงพี่อ่อยแล้วเนี่ย ไม่ออกสักทีเนี่ยไอตัวหน้าปก น้องๆหลายคนได้กันง่ายมากทำไมพี่ได้ยากจัง มีใครไม่ได้บ้างมีใครได้แล้วโชว์หน่อยนะใต้คลิปโชว์มาเลยได้ฮอกอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเต็มกระเป๋าไปหมดแล้วฮอกอ่ะ ต้องมาต้องมาอย่ายอมต้องมาแล้วต้องมาแล้ว พี่จ้า ขอ ไม่มา ทำไมมันต้องวาร์ปไปมาด้วยเนี่ย ขัดใจจริงๆบอกเลยว่าขัดใจมาก ยิ่งวาร์ปยิ่งขัดใจ ถ้าเรา กรโหกรเพียบ จะไปทำประตูได้แล้วเนี่ยกรเยอะขนาดนี้ โอ้โหไอหัวแดงก็เยอะ นี่ไงทรัง ไม่ได้ โอเคอันนี้ก็คือสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็ให้ดูแค่นี้นะครับคือการวิ่งเข้ามาแล้วก็เลือกตัวละคร ที่เราสุ่มมาเป็นเกลือแล้วก็มาหาตัวละครนะครับตัวละครมีเยอะเลยนะครับในนี้ เป็นตัวใหม่ที่เราไม่ต้องไปสุ่มตู้ซัมมอนนะครับแต่เป็นการมาลุ้นในนี้เอาการันตีไม่มีแน่นอนโอเคยังไงก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน